เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ได้พาพวก กลุ่มต่างๆนะครับเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาวิถีชีวิตของคนในคุนหมิงในครั้งนี้นะครับก็คือเหมือนกับ สินค้าอะไรต่างๆไม่ว่า จะเป็น น้ำพริกหรือว่าเป็น เรื่องผลิตภัณฑ์ของในหมู่บ้านไม่ว่าเป็นผ้าอะไรต่างๆนะครับเป็นที่เป็นโอท็อปนะครับซึ่งมาเปิดโชว์ แสดงสินค้าอยู่ที่คุนหมิงในในวันนี้นะครับ สำหรับครับก็เหมือนกับของผมนั่นก็เอาข้าวนะครับข้าวอินทรีย์ที่บ้านดอกบัวนะครับมาร่วมโชว์ในครั้งนี้นะครับก็เราก็ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรื่องด้านตลาดก็ตลาดของเขาก็ รับ ข้อมูลของเราเป็นอย่างดีนะครับว่าเรื่องข้าวเนี่ยของเราเนี่ยมีคุณภาพดีนะครับแต่เราก็เจอปัญหาเกี่ยวกับการที่เราจะส่งข้าวมาที่ประเทศจีนนะครับที่คุนหมิงนะครับเราก็จะต้อง ผ่านนะครับที่ข้าวของเราต้องได้ใบ cer แล้วก็ผ่านออร์แกนิกนะครับเราต้องประสานงานทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแล้วก็ทางอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ต้องไปข่าวขอใบ cer ตรงนี้ที่แม่โจ้นะครับให้ ทางจังหวัดนะครับแล้วก็สหกรณ์ก็ได้ประสานงานกันก็เราจะส่งข้าวของประเทศไทยของเราแหละข้าวที่จังหวัดพะเยามาที่คุนหมิงนะครับแต่แต่ตอนนี้นะครับข้าวอินทรีย์ของเราเนี่ยมีมากนะครับแต่เราติดปัญหาที่การขนส่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ในนามของผู้ประกอบการที่เหมาะมาออกงานจัดแสดงสินค้า และจำหน่ายผลิตภัณฑ์OTOPที่ คุนหมิง เหมือนคุณคุณหมิงอะค่ะก็รู้สึกขอบคุณทางทางของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็ทางจังหวัดพะเยาที่มีที่พาผู้ประกอบการทั้งหมดมาแสดงสินค้าในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสที่ดีอย่างนี้ให้กับผู้ประกอบการ ไทยเราอีกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ มีการคิดนะคะริเริ่มที่จะให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็จังหวัดเชียงรายได้มีโอกาสเอาสินค้าเข้ามาเหมือนกับทดลองทดสอบผู้บริโภคชาวจีนที่เมืองคุนหมิงนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมกลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยา มีการ จัดงานOTOPของพะเยามาที่เมืองคุนหมิง ผลิตภัณฑ์ข้าวก่ำพะเยาครับเป็นข้าวที่ มีคุณภาพผลิตโดย กลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาเนี่ยเราไม่ใช้เคมีเป็นข้าวที่ปลอดสารนะครับเป็นข้าวที่มีคุณภาพ ที่มาถึงคุนหมิงแล้วเปิดงานเมื่อวานนี้รู้สึกว่า มี นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาชิมข้าวก่ำพะเยากันมากครับรู้สึกว่า อนาคตภายภาคหน้าข้าวก่ำพะเยาคงจะเป็นที่ต้องการของ คุนหมิงนะครับ ซึ่งเป็นข้าวที่เรามีคุณภาพอยู่แล้วครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า ฉันชื่อนางศรีพันธ์วงศ์ประเสริฐนะคะมาจากกลุ่มผ้าถักโคเชค่ะอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะตอนนี้มา ดูงานที่คุนหมิงค่ะ เอาสินค้ามา ก็รู้สึกมีการตอบรับดีค่ะ คิดว่าแต่ว่าอากาศวันนี้หนาวมากค่ะ วันนี้คิดว่าคงจะมีลูกค้ามาให้ความสนใจกับเสื้อถักค่ะผลิตผลิตภัณฑ์ของพวกเราหลายๆอย่างค่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะ ดิฉันจันจิงศรีสมบัติ กลุ่มผลิตภัณฑ์ชาวเขาแปรรูปของจังหวัดพะเยาค่ะ อยู่ที่อำเภอเชียงคำนะคะ มีความรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ที่ได้มาเอ่อต่างแดนแล้วก็ได้มาดูดูบ้านเมือง แล้วก็แลกเปลี่ยนการค้าขายเจรจาอะไรต่างๆ มาได้รับความรู้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นเอ่อถือว่าดีเยี่ยมและประสบความสำเร็จอะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า เจ้าจากกลุ่มทอผ้าตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้า ตอนนี้เจ้าได้มาร่วมกับพชของจังหวัดพะเยา ก็ยินดีเจ้าติได้รับความรู้นักเจ้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่มีความที่ได้มาฮู้เรื่องการการค้าสองแผ่นดินกับประเทศจีนที่คุนหมิงเจ้า ประโยชน์ที่ได้รับก็คือได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มต่างๆ ที่เฮาจะได้มาค้าขายกับประเทศเปิ้นเนี่ยเจ้าก็ได้ได้รู้ว่าประเทศเปิ้นที่ต้องการอะหยังหลายอย่างนะเจ้า
ขอสวัสดีเจ้า เจ้าเป็นกลุ่ม แม่อิงพัฒนานะเจ้าก็ได้เข้ามารวมโครงการตีได้มาเอาสินค้ามาตีคุนหมิงนี่นะเจ้า เอาสาโทมาปรากฏว่าสาโทนี่ขายที่คุนหมิง ขายดีที่สุดเจ้า เพราะว่าขายที่บ้านนี่ จะขาย ขวดประมาณสี่สิบบาทนะเจ้าเนาะแต่มาถึงคุนหมิงนี่ขายร้อยกว่าบาทเจ้า เป็นปรากฏว่าขายดีที่สุดเจ้า เจ้าก็ได้รับความที่ได้มาร่วมโครงการนี่หมายถึงว่าดีที่สุดเจ้า โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสแหมก็ขอมาแหมเจ้า <laughs> ได้ขายดีที่สุดเจ้า